สวัสดีครับ Short on Site วันนี้จะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศล่าสุดของถนนสายหนึ่งที่เพิ่งได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีสภาพสวยงาม และถนนที่ว่านี้ก็คือถนนศรีนครินทร์ซึ่งเป็นหนึ่งในถนนสายหลักที่ได้รับผลกระทบจากโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งมีการปิดเบี่ยงช่องจราจรเพื่อเข้าพื้นที่ก่อสร้าง ส่งผลให้ถนนมีสภาพทรุดโทรมลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ทีนี้หลังจากที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเขาได้ก่อสร้างจนแล้วเสร็จ และเปิดให้บริการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางบริษัทผู้รับเหมาเขาก็ได้มีการทยอยคืนผิวจราจร แล้วก็เริ่มซ่อมแซมผิวถนนโดยการลาดยางใหม่ พร้อมตีเส้นจราจรใหม่อย่างคมชัดสวยงาม อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยครับ นอกจากผิวถนนที่ได้รับการปรับปรุงใหม่จนมีความเรียบสม่ำเสมอกันแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีการฟื้นฟูสภาพเกาะกลางถนนที่เคยถูกรื้อออกทั้งหมดตอนก่อสร้างรถไฟฟ้าให้กลับมาสวยงามยิ่งกว่าเดิมด้วย โดยมีการปลูกต้นไม้ใหม่ทั้งไม้พุ่มและไม้ยืนต้น ทำให้ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวที่ร่มรื่นแล้วนะครับ และที่สำคัญก็คือในอนาคตอีกไม่นานข้างหน้านี้เนี่ย เมื่อโครงการนำสายไฟสายสื่อสารลงดินตามแนวถนนสายนี้ที่กำลังเร่งดำเนินการกันอยู่ ได้จัดการจนแล้วเสร็จ ก็จะยิ่งส่งผลให้ถนนศรีนครินทร์กลายเป็นอีกหนึ่งในถนนที่เรียบร้อยสวยงาม รองรับการเติบโตของเมืองได้อย่างเต็มศักยภาพเลยด้วยครับ อย่างไรก็ตามในขณะนี้การปรับปรุงสภาพถนนศรีนครินทร์ที่เราเห็นกันอยู่ เขาก็เพิ่งดำเนินการไปในช่วงแรก จากแยกลำสาลีถึงแยกพัฒนาการ ในระยะทางประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตรก่อน ส่วนช่วงที่เหลือก็จะทยอยดำเนินการต่อไป จนกว่าจะเสร็จเรียบร้อยตลอดทั้งเส้นทางนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งถนนที่ดูมีอนาคตสดใสเลยทีเดียว ทั้งความสะดวกสบายในการเดินทาง แล้วก็ภูมิทัศน์ที่ค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จนอยากจะเห็นตอนที่พัฒนาจนเสร็จสมบูรณ์ทุกโครงการตลอดทั้งสายเร็วๆเลยจริงๆนะครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ